สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมคลิปที่3นี่ก็ยังอยู่ที่ตลาดนัดตำบลภูดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไป เข้าพ้อกันมื้อนี้นะครับยัง ตรงกับวันศุกร์นะครับที่15กรกฎาคม2565นะครับผมบรรยากาศก็คึกคักนะครับพี่น้องแต่ว่างัวมื้อนี้บางกว่าปกตินะครับ คนเอามาขายหน่อยอยู่มื้อนี้นะครับนายฮ้อยเพิ่นก็มาซื้อขายกัน มวนซืนโฮเซลอยู่ดอก ย่างหางัวกัน เอาคลิปที่3นี่นะครับไปเปิดราคากันต่อเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วัดเนาะ
ครับผม
ของพี่วัดเพิ่นเปิดตัวนี้เพิ่นเปิดไว้45นะครับผม
ครับผสมพันธุ์มีใบมีหลอด
ตัวนี้ผสมเลยบ่พี่
ตัวนั้นตัวหัวน้อยครับผม
บ่ตัวนี้ผสมเลยบ่
ผสมเรียบร้อยครับมีใบมีอย่าง
มีใบมีหลอดพร้อมแม่นบ่ผสมกรมปศุสัตว์นะครับได้จักเดือนแล้วพี่
หมอเรียบร้อยครับหัวกลมบ้านเลย หัวคอก
งัวคอกผสม
ได้ 2 เดือนครับผม
ได้ 2 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้งัว
ผม 28 เดือน 5ของเดือนนี้นะ
ตัวนี้เพิ่นว่าท้อง2 เดือนนะครับผมนะครับส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ145ถึง150นะครับ
40
แข้งขาดีบ่พี่
ประกันนะครับหางดอกที่ของสุดประกันครับ
ประกันแม่นบ่ ประกันเบิดทุกอย่างแม่นบ่นะครับทกถอนซี่โครงสุดเพิ่นรับประกันเบิดนะครับนี่หน้าตาเบิ่งหน้าตาก่อน
เครื่อง
จูงย่างให้เบิ่งพร้อม
เลขเครื่องโบดครับ
เครื่องบดครบเครื่องคือกันเพิ่นว่า
หาง
นะครับ
ขาดเลย
ตัวนี้เปิดไว้45นะครับ45,000 บาทนะครับ พี่วัดได้ลูกมาจากโตแล้วพี่ ได้ลูกมาจากโตแล้ว
สองโตครับผมได้ลูกตัวหนึงครับ
ได้ลูกตัวนึงมาแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็ท้องนะครับท้องตัวที่2นะครับผม เบื้องโค่นหางเบื้องเครื่องเพศมันพี่น้องแข้งลำแข้งลำขามันยังใส่งานได้สบายสบายประกันตำหนิ
หลงครบครับ ประกันตำนี้
มีตัวเดียวนี่วะพี่
ของตัวนั้น
อ่ะไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งของเพิ่นตัวนี้เปิดจักบาทครับผมนี่
ที่เก้าครับ
ตัวนี้เปิด49,000 บาท
หัวนาง
ห้าน้ำบักจับจังน้อยเนาะหนังมันเนาะ
ครับห้าน้ำมักจัก
นะครับมันห้าน้ำบักจับนะครับแต่ว่าผิวสีแดงเข้มนะครับพี่น้อง
หลักหัวน้ำมักจักหัวน้ำมักจัก หัวมันแล่นไป
นะครับ
แม่จะพ่อกัน
ตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังตัว
มันนี่ยังครับประกันเลยครับ
รับประกันนะครับรับประกันตำหนินะครับผมแข้งขาทุกอย่างรับประกันตำหนิเบิดส่วนสูงของวัวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ135นะครับ135แข้งขาดีรับประกันเลย นะครับเอามาเบิ่งโค่นหางเครื่องเพศนะครับงัวสาว เบิ่งโค่นหางใหญ่ๆพี่น้อง โค่นหางใหญ่ๆนะครับเครื่องเพศดำๆนะครับนี่ลำแข้งลำขาสวยงามเบิดนะครับผม สนใจบ่แม่
หลายเป็นได้เลยนี่
พี่วัดเปิดเท่าไหร่ก่อนพี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ 49,000นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้ 49,000 บาทเป็นงัวแม่สาวแม่นางนะครับผม ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นรับประกันหมดเดี๋ยวไปถามเบอร์โทรกันนะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
092ครับ
092
901
901
4801
4801
ครับผมนามนกาฬสินธุ์
พี่วัดหน้ามนกาฬสินธุ์นะครับโอเคสำหรับข้อมูล
ครับ
ขอบคุณครับผมนี่ก็ทีมงานเพิ่นมาหางัวคือกัน
ไปเบิ่งเจ้าซุมื้อเลย เบิ่งกันรถด้วย
<laughs> เป็นยังไงแม่
ก็
กดติดตามให้น้ำเด้อนะครับผม
มีหยังปัญหาหยังมาครับ
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
มาหรอก
อยากให้ไปทายก็บอกเด้อโทรเข้ามาได้เลยครับผม อ่ะไปต่อ โตต่อไป นะครับ <coughs> เอาสวัสดีครับพ่อ เอาทีมงานหวยพ่อมาทายเนี่ยบัดนี้ ได้ง่วงงามๆเนาะมื้อนี้
ดำหน้าเขาเสร็จแล้วเจ้า
เฮ็ดหน้าพึ่งแล้ว
ได้มา
เอามาเบิ่งง่วงงามๆของพ่อเพิ่นว่าเฮ็ดหน้าพึ่งแต่แล้วนะครับนี่อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละกับคนไทยนะครับผมใกล้ๆกันเอาตัวนี้แม่สาวบ่พ่อ
ครับ สาว แม่นั่นเขียวกำลังหางสีโลนแล้ว
แขวกำลังห่างสิโลนแล้วแม่สาวจักเดือนแล้วนี่จักปีแล้ว สิเข้า2 ปี3 ปีแล้วบ่
ว่าปี8 เดือน9 เดือน
งัวปี8 เดือนนะครับผมเป็นแม่สาวลองซองเลยเบิ่งหน้าตาพี่น้องนี่
ว่าน้องมันจะ
เบิ่งกลางหูออกสวยๆเลยนี่หูกระทบสวยๆนะครับหน้าตาลองซองเลย อ้าวลำแข้งลำขา เครื่องโบดครบเครื่องคือกันเนาะพ่อเนาะ ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นมีบ่
โอ้มีหยังครับ
บ่มีหยังกันวะ บ่มีหยังนะครับตำหนินะ
หางล่างดี
พายให้เบิ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับพ่อเพิ่นว่าง่วงงามๆเลยย่างให้เบิ่งพร้อม โค่นหางใหญ่ๆเครื่องเพศสวยๆลำแข้งลำขางามๆนะครับนี่ นี่ทายเบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศมันพี่น้องนี่ หางยาวเกือบจดพื้นนะครับผม เปิดจักบาทพ่อ
ที่มันหางเด้
45,000บ่แพงตัวนี้ เอ้าราคา 45,000 บาทต่อรองได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ครับ
เอ้าย่างมาเบิ่งแล้วนี่ 45,000 บาทพ่อเพิ่นว่าบ่แพงเพิ่นว่า ต่อรองได้เพิ่นว่าเอ้ามีตัวเดียวนี่บ่
เอามาสองขายตัวนึงแล้ว
ขายตัวนึงแล้ว โอ้ยเป็นตะเป็นได้ห้อยน้ำอยู่ดอกสิได้มาย่างน้ำก่อนอยู่เด้อมือหลังเด้อฝากเนื้อฝากตัวน้ำแน่เด้อพ่อเด้อ
มาถึงแม่มาน้ำกับ ครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้พ่อ
081ครับ
081
054
054
5510
5510
พ่อจันท่าครับ
พ่อจันทานะครับกาฬสินธุ์เฮา บ้านหมุนกาฬสินธุ์นะครับโอเคพ่อขอบคุณหลายๆขอบคุณครับผมข้อมูลต่างๆนะครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อ สิซื้องัวสิก็ต้องสอบถามข้อมูลนะครับต่อรองกันเอา ตำหนิแวดล้อมต่างๆไทยพี่น้องได้เบิ่ง ผมอาจจะทายบ่เบิดก็โทรเข้ามาสอบถามเอานะครับโอเคขอบคุณครับ <laughs> เอาไปเบิ่งตัวต่อไปอีกนะครับตัวต่อไป เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับกำลังคุยกันอยู่ทั้งพี่นายห้อยใหญ่กำลังมาคุยกันก่อน เอามาเบิ่งนายห้อยเซียนเพิ่นเอางัวมาขายนี่ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนเบิ่งความงามของมันก่อน ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะ แม่สาวประมาณ10จักเดือน14 เดือนป้ายนะครับผมนี่เบิ่งผิวพรรณสีเข้มข้นเลยพี่น้องสีน้ำตาลแดงเข้มเลย ตัวนี้ออกหูกระทบสวยๆนะครับ ส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ140นะครับ140แข้งขาทุกอย่างดีหมดตำหนิบ่มีมีแต่ความงามนะครับตัวนี้ เอาถ่ายง่วงงามให้เบิ่ง เอาเบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพชรนะครับนี่ยกให้เบิ่งเลยเบิ่งลำแข้งลำขานะครับทั้งหลังก็สวยงามนะครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้ 17ครับผม
เปิดไว้170,000
บ่57,000ครับ
โอ้ 57,000นะครับผมเปิดราคาไว้ที่57,000 บาทต่อรองได้นะครับง่วงงามๆเด้อแม่สาวงามๆนะครับ ประกันทุกอย่าง นะครับมีตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้
ครับได้มาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียวเอ้าตัวเดียวก็ฝากเบอร์โทรตัวเดียวนี่ละ
062
062
441
441
6885ครับ
6885นายหอยเซียนดงพยุงเนาะ100
100กิโลส่ง
โลส่งฟรี โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับรายละเอียดนะครับผมขอบคุณครับผม เอายังบ่เบิดนะครับพี่น้องยังบ่เบิดดอกเดี๋ยวหาทายอีก มีตัวทายว่าพี่มื้อนี้ อ่ะมาเบิ่งหวัดดีครับผม มาเบิ่งงัวเพิ่นตัวนี้ขายจักบาทครับพี่26,500ตัวนี้ราคาบ่แพงนะครับพี่น้อง26,500เพิ่นว่านะครับ26,500เคยเป็นลำปีแต่ว่าเศร้าแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับเศร้าเลยครับ
เคยเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้งัวแม่สาวจักเดือนแล้วครับพี่ ประมาณปีแล้วเนาะ
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆนะครับ ตัวนี้ปีกว่าๆนะครับผม อ่ะโอเคมาเบิ่งตัวนี้26,000นี่ นะครับตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังดอกนะครับมีแต่เคยเป็นลำปีมาแต่เช้าแล้ว เอาไปเบิ่งตัวอีกของเพิ่นอีกคู่นึงแม่ลูกเพิ่นว่า
นี่แม่ลูก
มาเบิ่งนะครับแม่ลูกตัวนี้บ่ มาเบิ่งตัวนี้นะครับแม่ลูกสไตล์ไทยกลางเนาะ สไตล์ไทยกลางนะครับนี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องลูกมันลูกแรกบ่
ครับผมครับ
ลูกตัวแรกนะครับลูกตัวแรกเลย แม่มันนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นะครับแข้งขาดีบ่พ่อ
ดีครับประกันพร้อม
แข้งขาประกันให้เนาะประกันให้ทุกตัวเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับตำนี่ ลูกตัวแม่ ลูกประมาณ 4-5 เดือนแล้วบ่ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับแข้งขาทุกอย่างตำนี้ทุกอย่างรับประกันให้เบิดนะครับสำหรับโคมนี่นะครับผม นะครับ เปิดจักบาทครับผม 35,000ก็ถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องเพิ่นเปิดราคาแม่ลูกไว้ลูกตัวแม่พร้อมเพิ่นเปิดไว้ 35,000 บาทนะครับผู้ใดสนใจ โทรเข้ามาเบอร์ใดครับผม
098
098
971
971
8766
8766 ในหอยหยังครับผม
ครับผม ในหอยติ๊กครับ
ในหอยติ๊กเนาะกาฬสินธุ์เท่านี้บ่
ครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้30,000 กว่าบาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามเอานะครับ ตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นเพิ่นรับประกัน เอ้า ไปเบิ่งต่อโตต่อไป เอาเจ้หวัดดีครับผม ได้ขายแล้วไป เอาบ่ได้ขายมาทายในจังหน่อย เห็นเจ้าจูงว่าตัวใหญ่ๆถ่วมหัวเจ้าพุ่นละนี่
ข่อยสูงแล้วมันยังสูงกว่าข่อยเนาะ
เจ้าสูงแล้วล่ะมันยังสูงกว่าเจ้าอีกมาเบิ่งนะครับนี่มาเบิ่งงัวสไตล์ใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่ๆตัวนี้หูกระทบ นะครับหูกระทบสวยๆเลยตัวนี้งัวจักปีแล้วพี่ โดยประมาณ 4-5 ปีพุ่นละเนาะ หลายกูหันอยู่แม่นบ่พ่อ นะครับเอามาเบิ่งความใหญ่ของมันก่อนนะครับตัวนี้ แม่ลูกบ่ นึกว่าลูกมันนอนอยู่หั่น ตัวนี้แยกลูกแม่นบ่ เพิ่นแยกลูกมาได้หลายมื้อแล้วล่ะเบิ่งความสูงมันก่อนสูงประมาณ155บวกถึง160พุ่นละนี่ประมาณ160นะครับ แข้งขาลำแข้งลำขามันทุกอย่างมีตำหนิบ่พี่นี่ รับประกันตำหนิแม่นบ่นะครับตัวนี้งัวแยกลูกโครงสร้างใหญ่นะครับผม เบิ่งแข้งขาพี่น้อง สูงยาวเขาดีเพิ่นว่านี่ได้สูงได้หนาได้ใหญ่ได้ทุกอย่างนะครับผม เบิ่งเจ้าของเพิ่นโลดขนาดเพิ่นสูงๆหัวสูงท่วมหัวเพิ่นอีก เบิ่งโคนหางใหญ่แห้งนะครับโคนหางเครื่องเพศนะครับผมตัวนี้รับประกันมันบ่พี่บ่มันแม่นบ่ มันเคยมีลูกมาแล้วบ่ อ๋อเคยมีลูกมาแล้วแต่บ่ทันเซิงเนาะนะครับตัวนี้ถามกันซื่อๆดอกนะครับเปิดไว้จักบาทตัวนี้พี่ เปิดไว้จักบาทก็ เปิดไว้ราคา 54,000นะครับพี่น้องงัวโค้งใหญ่ๆตัวนี้ นะครับโครงสร้างใหญ่สูงหนาเปิดไว้ราคา 54,000 บาทถือว่าบ่แพงนะครับ คันผู้ใดหาอยู่นะครับสไตล์ใหญ่ๆเอาไปเป็นแม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับผม นะครับนี่ถ่ายให้เบิ่งนะครับสวยๆนะครับ 54,000 บาท เอา ถ่ายงัวใหญ่ มีตัวเดียวนี่บ่พี่ แม่ลูกอีกบ่ตัวนอนอยู่นั่นบ่ เอามาเบิ่งก่อน มาเบิ่งแม่ลูกอีก
แม่ลูก
ตัวนี้แม่กับโครงสร้างใหญ่คือกันเนาะลูกมันได้จักเดือนแล้วนะ
ลูกมัน2 เดือน
ลูก2 เดือนนอนอยู่นั่นเป็นตัวแม่บ่
เป็นตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับนี่
นั่นลูกของสิ
เอาเยาะเยาะเยาะจังน้อยแน่นั่นเยาะสวงมันจังน้อยแน่เห็นมันตื่นเห็นมันลุกจังน้อยแน่นั่น เอาลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ตัวนี้เพิ่นว่าลูกสติงเล่นะครับรอๆเลย2 เดือนกว่าๆ
แม่น
นะครับเป็นลูกตัวผู้ดอกตำหนิบ่มีนะครับส่วนแม่มันนี่ส่วนสูงประมาณ140บวกนะครับ
แม่น
ได้ลูกจักโตแล้ว
นี่ตัวที่สี่
นี่ตัวที่สี่โอ้ลูกดกตัวนี้
ลูกได้เพิ่น
นะครับขายจักบาทโคมนี่
ต้มนี่เปิดไป54
โคมแม่ลูกนี่เพิ่นเปิดไว้54นะครับพี่น้อง54,000 บาทนะครับ นี่ ถ่ายทั้งหน้าให้เบิ่งพร้อมแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้54,000 บาท อ้าว ตำนี้ส่วนอื่นเพิ่นรับประกันทุกอย่างคือกัน ไปถามเบอร์โทรกันพี่ อ่ะฝากเบอร์โทรในบัดนี้
นั่น
080
080
384
384
1202
1202ในห้อยหยังครับผม
แม่หอยชิดบรรณมนจ้ะ
ในห้อยชิด
ค่ะ
หน้ามนบ่
ค่ะ
ในห้อยชิดหน้ามนเด้อผู้ใดสนใจงัวสไตล์โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่ แม่แยกลูกไปแล้วล่ะราคากับพ่อฟังอยู่ดอกต่อรองได้เพิ่นใจดีอยู่ โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม เอาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม มาเบิ่งพ่อเพิ่นเอางัวมาคนละสีเลยมื้อนี้ ตัวหนึ่งสีขาวโบดตัวหนึ่งสีน้ำตาลแดงเข้มนะพ่อเนาะแม่สาวทั้งสองบ่พ่อ
แม่สาว
มาเบิ่งนะครับงัวแม่สาวทั้งสองตัวนี้เบิ่งตัวแรกก่อนตัวสีน้ำตาลแดงนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ140แข้งขาดีบ่พ่อ ลำแข้งลำขาดีรับประกันตำหนิเนาะสวงสุดสวงส้มรับประกันเบิดนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างเลยเพิ่นว่าบ่มีหยังนะครับตำหนิมีแต่ความงามนะครับนี่ ตัวนี้จักปีแล้วพ่องัวตัวนี้ งัวแดงตัวนี้
11ที่ล่ะ
ประมาณ11 เดือนเอาเบิ่งหน้าตาก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งแข้งขาเบิ่งลำแข้งลำขาหนามันนะครับเบิ่งหน้าตาสวยงามนะครับงัว11 เดือน ถ่ายมันนี่เบิ่ง โค่นหางนะครับพี่น้องโค่นหางเครื่องเพศสวยๆนะครับโค่นหางใหญ่ๆลำขาสวยๆนะครับ <laughs> เปิดจักบาทครับพ่อตัวนี้
49ครับ
เปิดไว้49,000 49,000 บาทนะครับผมผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง <coughs> งัวแม่สาวสวยๆเลย
ติงนี้
ลูกสติงเล่บ่ นะครับมีใบเกิดอยู่บ่
นี่อยู่ครับอยู่ว่า
อ๋ออยู่บ้านแม่นบ่
เรือบ่ว่าครับ
ลืมมาพ่อเพิ่นมีอยู่เด้อลูกสติงเล่นะครับนี่สวยๆเลย เอาไปเบิ่งบักสีขาวโบดนี่ นะครับ งัวแม่สาวแม่นาง ส่วนสูงของงัวตัวนี้สูงอยู่ที่ประมาณ140นะครับพี่น้อง140บวกอยู่ดอก ลำแข้งลำขาสวยงามเบิ่งหน้าตาติดโบดนะครับเครื่องโบดครบเครื่องคือกันตัวนี้นะครับ แข้งขาหน้านี่สุดยอดเลยสวยงามยืนลองซองเลย ตัวนี้ก็ประมาณปีน้อยๆบ่พ่อ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณปีกว่าๆนะครับส่วนสูงนี่ก็ได้การพี่น้องนะครับในช่วงยาวช่วงสูงนะครับลำแข้งลำขาสวยงาม ทายข้างหลังให้เบิ่งทายโค่นหางทายเครื่องเพศให้เบิ่งนะครับนี่ นะครับเครื่องเพศสวยๆลำแข้งลำขาเรียวๆนะครับผู้สาวงามพี่น้องผู้สาวงาม เปิดจักบาทพ่อ 37,000อ้าวราคาก็บ่แพงนะครับพี่น้องราคา 37,000 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวโบดบ่แม่นสีแดง 37,000 บาทคันแม่นสีแดงนี่ราคาสิอัพถึง 40,000 กว่านะครับ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ใดครับพ่อ
080
080
595
595
7336
7336พ่อหยังครับพ่อ
กรมราใสพ่อน้อย
พ่อน้อยกรมราสายเนาะนะครับโอเคขอบคุณข้อมูลครับพ่อขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับนี่ง่วงงามๆสวยๆพี่น้อง โทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันเอา ตำหนิแวดล้อมทุกอย่างกันบ่แน่ใจจังใดก็ถามเจ้าของงัวอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจนะครับผมเอาไปต่อกันอีกนะครับ ไปต่ออีกตัวต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ขายแล้วไปเนาะ
ว่าขายสลูกวันเดียว 34
ขาย ตัวนี้เสียว 34งัวลูกจักโตแล้ว
แม่น งวดถูกตัวเดียวนี่
งัวลูกแรกลูกตัวเดียวเพิ่นขายลูกแยกไปแล้วตัวนี้ก็เลยสิเอาถึกเนาะ
34
เอา 34,000 บาทนะครับผมโอ้งัวโค้งสร้างสวยๆนะครับพี่น้องนี่ นะครับได้ลูกหนึ่งนะครับ นี่ เบิ่งส่วนสูงกันส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ150พุ่นละ นะครับแข้งขาดีวะพี่
รับประกันตรงนี้มัดไปแล้ว
รับประกันดีเบิดทุกอย่างเนาะนะครับ อ้าวรับประกันตำหนินะครับพี่น้องเดี๋ยวทายเบิ่งก่อนนี่เพิ่นจูงอยู่นี่พังงาดเลยนะครับราคาก็บ่แพงแห้งผู้ใดหาอยู่นะครับลูกกระทบนี่ครับ ลูกกระทบ
เจ้าเสียนี่ไล่ตัวมวยนั่งหน่อย
ได้ครับได้ครับผม อ่ะเปิดไว้
34,000นี่
34,000สิเอาเป็นบ่34,000ต่อรองได้จังหน่อย ต่อรองได้จังหน่อยเพิ่นว่าราคาถือแห้งพี่น้อง34,000 บาท ลูกมันก็ได้ขายลูกมันได้หลายเลยเพิ่นว่านะครับยังสวยอยู่นะครับนี่งัวเพิ่นว่าลูกแรกนะครับ เบิ่งโครงสร้างทั้งหลังมันเบิ่งโคนหางเบิ่งเครื่องเพศเบิ่งลำแข้งลำขามันยังใส่การได้อยู่ยังสวยงามอยู่นะครับ34,000 บาท เอ้าฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
086
086
218
ยังก็
218
086 218
9194
9194
ต่อซุย
พ่อซุยเนาะโอ้
ชื่นชม
นะครับเพิ่นขายลูกมันได้หลายแล้วเพิ่นก็เลยสิเอาแม่มันราคาบ่แพงนะครับ39,000 บาทนี่โทรเข้ามาสอบถามพี่น้องโทรเข้ามาเบิ่งซื้อไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาอยากได้ตัวใดงามๆก็หามาผสมเอาเนาะพ่อเนาะ
จอยไปหาอ้วนก็ไม่หลาย
แม่นครับเอาจอยไปเลี้ยงเอาเนาะไปขุนเอาโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณข้อมูลนะครับ เอาหันมาตั้งพี่บัดนี้หวัดดีครับพี่ หวัดดีครับผมมาเบิ่งงัวงามๆของเพิ่น ตัวนี้แม่สาว จักปีแล้วพี่
ขวบเดียวครับ
ขวบเดียวเนาะ มาเบิ่งงัวขวบหนึงนะครับพี่น้องนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ140บ่พี่ โดยประมาณเนาะ ประมาณ35บวก
35 บวก
นะครับ35บวกแข้งขาดีบ่
เบิดครับผมมีตรงนี้
แข้งขาดีเบิดเพิ่นว่าสวยงามเลยตัวนี้นะครับผิวสีน้ำตาลแดงเข้มเลย มาเบิ่งโคนหางก่อนบัดนี้ โคนหางใหญ่ๆเครื่องเพศสวยๆนะครับลำแข้งลำขานะครับหางยาวๆนะครับผม สวยแน่นอนงัวตัวนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาทายเบิ่งทั้งพี่น้ำ ทายเบิ่งทั้งพี่น้ำนะครับ ตัวนี้ทายทั้งสองข้างนะครับพี่น้องทายทั้งสองข้างแล้วความสวยนะครับตำหนิไม่มีมีแต่ความสวยเอาความสวยมาโชว์กันตัวนี้นะครับผมเปิดราคาไว้จักบาทครับพี่
ตัวนี้เปิด85ครับ
เปิด85,000เนาะ
บอลซีไว้
พอมันซีไว้ มีใบเกิดอยู่หรอ
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้เพิ่นมีใบเกิดนะครับรับประกันนะครับ เพิ่นรับประกันนะครับเป็นลูกซีไว้นะครับตัวนี้เด้อเพิ่นเปิดราคาไว้ตัวใดก่อนเมื่อกี้
85ครับ
85,000 บาทนะครับผู้ใดอยากได้ง่วงงามง่วงสวยง่วงสายพันธุ์ดีๆนะครับผมโทรเข้ามาเบอร์ใดครับพี่ มีตัวเดียวนี่บ่ มีตัวเดียวนี่บ่ อ่ะฝากเบอร์โทรในเบอร์พี่เดี๋ยวละ
091
091
867
867
7371
7371พี่หยังครับพี่
หอยเล่ครับ
ในห้อยเล่เนาะมาจากไสครับผม
น้ำมนต์ครับ
ในห้อยเล่หน้ามนต์กาฬสินธุ์เฮานะครับผมฝากไว้นำผู้ใดอยากได้ง่วงงามนะครับราคาต่อรองได้แม่นบ่พี่ต่อรองได้ขนส่งคุยกันเอาโอเคขอบคุณครับ รายละเอียดต่างๆนะครับพี่น้องโทรก็สอบถามเจ้าของงัวอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับการขนส่งสิบ่ได้มีปัญหานะครับผม เอาไปเบิ่งต่ออีก ไปเบิ่งต่อย่างน้ำก้นเพิ่นอยู่เพิ่นมาควักไวๆเมื่อกี้นี่ ตัวใดครับพี่ เอาตัวนี้บาซินเนาะ
ครับปลาสิน
มาเบิ่งบาซินโค้งใหญ่ๆนะครับนี่ สีขาวเครื่องโบดก็มีเนาะเครื่องโบดครบเครื่องอยู่
เคียงบดครับครบเคียง
นะครับได้ลูกมาจากตัวแล้วพี่ตัวนี้
ทับแล้ว ได้ลูก สองแล้วตัวที่สามค่าท้อง
ได้ลูกสอง เอาตัวที่สามค่าทองอยู่นี่เพิ่นทับแชมเปี้ยนอีสานนะครับนี่ ไอ้ดังเกาหลีมันว่านี่แชมเปี้ยนอีสานนะครับเพิ่นทับไว้ วันผสมนะครับวันผสมนี่ตั้งแต่
เมษาเหรอ
วันที่23เนาะ23เดือน5 65นะครับกำหนดคลอดเพิ่นวันที่3เดือน3 66นะครับพี่น้องเพิ่นผสมไว้เรียบร้อยตัวนี้รับประกันท้องเนาะ รับประกันท้องนะครับเบิ่งความเบิ่งรูปลักษณ์มันก่อนนี่เบิ่งหน้าตาพี่น้องงัวบาซิน
เปิดไว้ 50,000ครับผม
นะครับ เปิดราคาไว้แล้ว เปิดราคาไว้ที่50,000 บาทนะครับส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ145นะครับ
145ว่าเราว่า 150แล้ว
150บ่ แล้วบอกผิดบอกถึงนะพี่เนาะประมาณ150นะครับผม แข้งขาทุกอย่างรับประกันเบิดนะครับผมเปิดไว้ราคา45,000บ่ เอาเบิ้งทั้งหลังมันก่อน
เปิดไว้50,000
เบิ้งโค่นหางเบิ้งเครื่องเพชรมันนะครับแข้งขาสวยงามเปิดราคาไว้50,000เพิ่นว่า50,000 บาทนะครับท้องพร้อมนะครับ หัวท้องพร้อมเปิดไว้ราคา50,000ก็ต่อรองกันได้อยู่ดอก
ต่อได้ครับต่อได้
นะครับ ต่อได้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
065
065
097
097
3721ครับ
3721พี่หยังครับพี่
พี่ออดครับพี่ออด
พี่ออดมาจากไสครับผม
น้ำมนต์ครับน้ำมนต์
พี่ออดหน้ามนเนาะ เอาราคาพี่น้องเพิ่นเปิดไว้50,000เด้อตัวนี้50,000งัวทองรับประกันพร้อมมีใบมีหลอดครบนะครับ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาแวดล้อมต่างๆคันบ่แน่ใจบ่ชัวร์จังใดก็ถามเจ้าของงัวเพิ่นอีกทีนึง เพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์นะครับการซื้อขายสิบ่ได้มีปัญหากันนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องปิดท้ายคลิปที่3นี่เลยแล้วกันนะครับ ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสิได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาทายแวดล้อมตำหนิ ของงัวแต่ละสายพันธุ์แต่ละรูปแบบให้เบิ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับพี่น้องคันแม่นว่าช่องบ่าวชัยศรีสะเกษทายบ่ครบจังใดนะครับก็ให้พี่น้องสามารถโทรเข้ามาสอบถามเจ้าของงัวอีกทีนึงเพื่อความ สะดวกเพื่อความแน่ใจมันสิได้ บ่มีปัญหากันเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ